สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวุฒิสโมกเลขที่ สิบห้า กำลังเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ทับห้าวันนี้จะมาท่องคำอุปสรรคและปริมาณฐาน เอสะสิบยกกำลังสิบแปด เพตะสิบยกกำลังสิบห้า เทระสิบยกกำลังสิบสอง จีกะสิบยกกำลังเก้า เมกะสิบยกกำลังหก กิโลสิบยกกำลังสาม เฮกโตสิบยกกำลังสอง เดคาสิบยกกำลังหนึ่ง เดซิสิบยกกำลังลบหนึ่ง เซนติสิบยกกำลังลบสอง มิลลิ สิบยกกำลังลบสาม ไมโครสิบยกกำลังลบสี่ นาโนสิบกำลังลบเก้า ฟิโกฟิฟิโกสิบยกกำลังลบสิบสอง เฟมโตสิบยกกำลังสิบห้า อัตโตสิบยกกำลังลบสิบแปด ปริมาณของฐานมีเจ็ดปริมาณ ความยาวมีหน่วยเป็นเมตร เวลามีหน่วยเป็นวินาที มวลมีหน่วยเป็นกิโลกรัม อุณหภูมิมีหน่วยเป็นเคลวิน กระแสไฟฟ้ามีหน่วยเป็นแอมแปร์ ปริมาณของสารมีหน่วยเป็นโมล ความเข้มของการส่องสว่างมีหน่วยเป็นแคนเดลา ปริมาณเสริมมีสองปริมาณ หนึ่ง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมเรเดียน สอง หน่วยที่ใช้วัดมุมภายในวงกลมสเตอเรเดียน